25 นะคะพี่น้อง คริสต์มาสนะคะ สิให้ของขวัญลูกสาวแล้วก็จะเซอร์ไพรส์นางนะคะพี่น้อง บ่บอกว่าเป็นอีหยังนะคะพี่น้อง บ่บอกว่าเป็นอีหยังนะคะ หอม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของจูนชาแนลนะคะ สวัสดีตอนเช้าๆ เนาะ สวัสดีทั้ง 11 โมงเนาะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ เฮ็ดอีหยังกันอยู่นะคะ มื้อนี้มานั่งมาคุยเว้าคุยจากันนะคะ ดีใจสุดๆ นะคะ เปิดวงวันที่ 25 เจอกันนะคะพี่น้อง เปิดวงวันที่ 25 เจอกันนะคะพี่น้อง แล้วก็สิไป มีแนวไปเซอร์ไพรส์ มีแนวไปขอบคุณทั้งบอสบิ๊กบอสแพรว แล้วก็เพื่อนสาวสามสาวเรานะคะ ก็นิลุยชาแนลนะคะ แล้วก็เมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ เมื่อคืนก็โทรคุยกัน เมื่อเช้านี่ ย่าของน้องนาริตะโทรมานะพี่น้อง โทรมาปลุกแต่เช้านะคะ แม่ยายจูนจะบอกเขามาบอกวันที่ 25 ว่าซั่น เขาสิเปิดวงในอยู่บ้านสวนนิลุยนะคะ ข่าวดีนะจ๊ะ ข่าวดีนะจ๊ะพี่น้อง เฮาสิพากันไปม่วนหน้าฮ้านนะคะพี่น้อง FC ทางใดอย่าลืมมาพากันมาเด้อค่ะพี่น้อง พามาให้กำลังจงกำลังใจนะคะพี่น้อง หากจะได้เจอกันวันที่ 15 จะได้เข้าบ้านพัก จะได้เข้าไปหาลูกสาว แล้วก็จะได้เข้าไปหาเพื่อนๆ ทีมงานคอสตูมในแสงทองฟินแลนด์แล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานก็โทรคุยกับแม่ลีอยู่นะคะ ถามข่าวๆ คุณยายว่าเป็นแนวใดเนี่ยนะคะ ได้ข่าวว่าคุณยายล้มนะคะ แล้วก็แบบว่าอยู่ในคลิปแม่ลีแหละครับพี่น้อง เห็นอยู่ในคลิปตกใจคือกัน ตกใจคือกันนะคะพี่น้อง ก็เลยว่ายายเป็นแนวใด บอกลาวไปหาหมอ ลาวก็บ่ยอมไปว่าซั่นนะคะ มีความเป็นห่วงเป็นใยกันจังซี่แหละค่ะพี่น้อง แล้ววันที่ 25 นะคะ วันเสาร์นี้ไลฟ์สดนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 35 นะคะพี่น้อง ครั้งที่ 35 พี่น้องก็อย่าลืมมาให้กำลังใจ ทีมงานแสงทองฟินแลนด์ ดีใจนะคะ แต่ก็คือจูนจะไม่ได้ขึ้นเวทีเหมือนเดิมนะคะ บ่ได้ขึ้นนะคะ แต่ก็สิไปแสดงความยินดีในการเปิดวงนะคะ เปิดวง เพราะว่าทุกๆ ปี เพราะว่าเขาบ่ได้เปิดวงกับแพรวพราวมาโดนแล้วนะคะ แต่ครั้งนี้ไป สิไปนะคะ สัญญาว่าจะไปนะคะพี่น้อง สิไปหาลูกสาว แล้วก็สิไปมอบอาลัยหน้าเวทีให้กับลูกสาว ให้กับบอสบิ๊กบอสแพรวนะคะพี่น้อง ไปม่วนไปโฮไปตุ่มนำกันนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อบัตรซื้อตั๋วนาริตะไลฟ์ครั้งที่ 35 นะคะ บัตร 100 บาทนะคะพี่น้อง แบบสุดยอด สุดยอด สุดยอดอีหลีนะคะพี่น้อง งานโชว์ครั้งนี้นะคะ สามโชว์ สี่โชว์นะคะ อลังการงานสร้าง เพราะว่าแสงทองฟินแลนด์นี้จะไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนนะคะพี่น้อง ไม่ให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนนะคะ มันเลิศ ฮะ อิหยัง เนี่ยมา เอิ้นอยู่ เอิ้นบ่ให้เกียรติกูเลยเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้อง กำลังถ่ายคลิป มาแล้วนะคะพี่น้องมีคนมาแกง สาววีสุดา อยู่ร้านพี่สาวนะคะร้านเฮ็ดเล็บ อยู่ร้านทำเล็บนะจ๊ะนะคะ เดี๋ยวจะขอกินข้าวกินเอยนะคะมาแล้วมาแล้วนะคะ พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะเราเจอกันวันที่ 25 นะคะ พี่น้องคริสต์มาสนะคะสิให้ของขวัญลูกสาวแล้วก็จะ เซอร์ไพรส์นางนะคะพี่น้องบ่บอกว่าเป็นอีหยังนะคะ พี่น้อง บ่บอกว่าเป็นอีหยังนะคะ หอม อยากคิดอยากกินต้มไข่ ก็เลยย่างไปเซเว่นมานะครับพี่น้อง พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะพี่น้องรอบนี้ปังสุด พี่น้องก็ต้องเข้าใจอยู่แล้วว่าเปิดวงแพรวพราวนี่มันต้องปัง ปังปุริเย่อยู่แล้วนะคะ ปังแบบปังนะคะพี่น้อง ต่อไปนี้สิบ่ยอมโฟกัสในสิ่งที่ว่า พวกมาเว้าพื้นเว้าเอยจังซี่นะคะ ขี้เกียจ ขี้เกียจรับฟัง โฟกัสที่เรื่องคลิปตัวเองทำงานของตัวเองนะคะพี่น้องหาเงินหาทองอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังปีใหม่นะจ๊ะจูน เอาชุดนอนมาเลยเด้อพี่น้องชุดนอนนะคะเอฟชุดนอนมาแล้วนะคะ ผู้ใดสนใจชุดนอน ผู้ใดสนใจชุดนอน ชุดนอนร้านมาดามจูนใส่แล้วไม่ได้นอนนะคะพี่น้อง อ่ะ เย้ มวนเด็คุยกับพี่น้อง FC เนี่ยมีความสุขนะคะพี่น้อง คลิปนี้เสียลง YouTube แบบ นะคะ แต่พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วพากันเข้ามาเบิ่งนะคะ กินกับ ซอสแม็กกี้แบบ เบาๆ นะคะ หน้าเริ่มอ้วนแล้วบ่กินหลาย ต้มไข่ ซ้ำนี่ก็แซ่บ ซ้ำนี่ก็แซ่บ พร้อมแจ่วนะคะ แจ่วนะคะพี่น้อง ต้มไข่แจ่วนะ มีผัก มีหยัง นี่ค่ะ ขี้คร้านไปตลาดค่ะพี่น้อง ได้โอกาสมานอนร้านเอื้อยสาวนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปถ่ายเอื้อยจังซี้นะ นะคะพี่น้อง พี่น้อง FC คนใดนะคะ สิมาเปิดวงนะคะ อย่าลืมทักทายมาดามจูนเด้อ อย่าลืมทักทายกันนะคะพี่น้อง อย่าฟ้าวลืมกัน ลืมไปใส่นะคะพี่น้อง แต่วันศุกร์นี้ยังจะไม่ได้เข้าไปนะคะ แต่จะไปวันเสาร์เลยนะคะ จะไปวันเสาร์นะคะพี่น้อง จะไปวันเสาร์นะคะ เราจะเข้าไปวันเสาร์นะคะ แล้วก็สิไปถามเพิ่นแหน่ว่ามีหยังให้ซอยบ่ จั่งซี้นะคะพี่น้อง สิ่งไหนที่เราช่วยได้เราก็ช่วยนะคะ เพราะว่าเราเกิดจากแสงทองฟินแลนด์ เราเกิดจากนิลุยชาแนลด้วยนะคะพี่น้อง แล้วก็สิไปให้ของขวัญ หาของขวัญก่อนพี่น้อง แต่ก็คิดไว้เตรียมไว้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง เตรียมไว้นะคะ เตรียมไว้ให้ทั้งสี่คนแล้ว อร่อยมาก แบบว่าบ่ได้กินโดนนะครับพี่น้อง ก็เลยกินแบบบ้านๆ เป็นเมียฝรั่งอย่ามากินไข่ต้มตัวตี แต่อย่าเด้อ กินแล้วแหละกระแสบ ดอนแคร์ค่ะ สิซื้อกินก็ได้แต่บ่ซื้อนะคะ ต้มกินเองค่ะ แซ่บๆ มันเลิศนะครับพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วรอบที่ 35 นะคะ นาริตะไลฟ์นะคะ บัตร 100 บาทนะคะ งานโชว์อลังการงานสร้างนะคะพี่น้อง แล้วผู้ใดมากับสิมาม่วนหน้าฮ้านกันนำนะคะพี่น้อง มาม่วนหน้าฮ้านนำกัน ม่วนหน้าฮ้านเต้นแบบโยโย่นำกัน สุดฤทธิ์ไปเลยนะคะพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งลูกสาวน้ำตาลนะคะ เพิ่นเลยร้องเพลงใดเนี่ยนะคะ เลิศ นั่นแหละค่ะพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะครับพี่น้อง โอเค คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะคะ ดีใจสุดๆนะคะ วันที่ 25 เปิดวงแพรวพราวนะคะ เปิดวงแสงทองฟินแลนด์ เราเจอกันนะคะ แล้วพี่น้องที่บ่ได้มา อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วคือเก่านะคะ นาริตะไลฟ์ครั้งที่ 35 นะคะ งานโชว์รอคุณอยู่นะคะ ไปแล้วนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยในช่องจูนชาแนล ไปแล้วนะคะ รักพวกเราน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ ไปแล้วนะคะพี่น้อง เดี๋ยวขอกินข้าวแล้วสิไปอาบน้ำนะคะพี่น้อง โอเค สวัสดีค่ะ